ชายคนนี้และเสือกำลังติดอยู่กลางทะเล เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเสือกิน ชายคนนั้นรีบถอดกางเกงและไปเข้าห้องน้ำบนเรือทันที เขาต้องการวาดเส้นขีดเขตเพื่อไม่ให้เสือข้ามขีดจำกัด แต่เสือซึ่งเป็นราชาของสัตว์ทั้งปวง มันจะไปกลัวมนุษย์ตัวเล็กๆได้อย่างไร มันหมุนตัว แล้วเดินจากไปทันที เพื่อความปลอดภัยของชีวิต เขาจึงต้องกลับไปที่แพเล็กๆของเขา ตอนนี้เสือหิวโหยมาหลายสิบวันแล้ว ปกติมันต้องกินเนื้อ วันละห้า กิโลกรัม เสือที่หิวโหยมากอาจกระโดดขึ้นจากเรือได้ทุกเมื่อ แม้จะถูกน้ำกั้นก็ยากที่จะช่วยชีวิตได้ ดังนั้นชายหนุ่มจึงใช้บิสกิตชิ้นเล็กๆล่อเสือไว้ เขาเริ่มจับปลา เพื่อให้เสือกิน แบบนี้เสือจะไม่จ้องมองเขาอีกต่อไป แต่ใครจะคิดว่าจับปลาไม่ได้ เสือหิวจนทนไม่ไหวแล้ว มันกระโดดลงทะเลทันที พยายามทำปากจับปลาในทะเล ถึงแม้ว่าบนบกมันคือราชาแห่งสัตว์ทุกชนิด แต่ในน้ำมันเหมือนกับเสือที่ฟันหัก เห็นภาพนี้แล้ว ชายหนุ่มอดยิ้มไม่ได้กับเจ้าเสือน่ารักนี้ แต่เขาก็ไม่สามารถยิ้มได้นานนัก เพราะเขาสังเกตเห็นว่าเสือกำลังว่ายน้ำมาทางเขา เขารีบคว้าสายเชือก ในช่วงเวลาวิกฤตเขากระโดดขึ้นไปบนแพช่วยชีวิตได้ทันสำเร็จ จากนั้นเขาก็รีบเก็บแพขึ้นมา ทำให้เสือไม่สามารถทำอันตรายเขาได้อีกต่อไป เสือหันตัวไปต้องการจะปีนขึ้นจากทางนี้ ชายหนุ่มถือขวานขึ้นมาขัดขวางเสือทันที แต่เมื่อมองเห็นท่าทางทั้งน่าสงสารและน่ารักของเสือ ชายหนุ่มในที่สุดก็ใจอ่อน อย่างไรก็ตามในทะเลกว้างใหญ่แห่งนี้ มันก็เหลือแค่เสือเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียว ชื่อของเขาคือ ไพเขาเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นตั้งแต่เด็ก พ่อของเขาเปิดสวนสัตว์ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอินเดียเป็นคนใช้เหตุผล แม่เป็นนักพฤกษศาสตร์ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีความเชื่อตามประเพณีของอินเดีย วันนั้นขณะที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่บ้าน เขาหยิบเนื้อชิ้นหนึ่งเพื่อให้เสือที่เพิ่งมาถึงได้กิน เสือค่อยๆเดินมาข้างหน้า เห็นราชาแห่งสัตว์ในตำนานด้วยตาของตัวเอง ตาไพ่สั่นจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เสือนั่งสูดกลิ่นเนื้อในมือของเขา มันตื่นเต้นมาก หยุด มือ โชคดีที่ในช่วงเวลาสำคัญนั้น พ่อของเขามา พ่อได้ด่าทอเขาอย่างหนัก ลูกแค่ต้องการจะทำความรู้จักกับเสือ ลูกเป็นเพื่อนกับเสือนั้นเหรอ มันคือลูกสัตว์ ไม่ใช่ของเล่น สัตว์ก็มีจิตวิญญาณเช่นกัน พ่อคิดว่าลูกชายของเขาคงจะกลายเป็นเจ้าป่า เสือสามารถกลืนเด็กชายทั้งตัวได้ในพริบตา ดังนั้นพ่อจึงเมามึนและนำแกะหนักหลายร้อยกิโลกรัมมา วางหน้ากรงเสือ วันนี้เขาจะให้ลูกชายเห็นด้วยตาของตัวเองถึงความแตกต่างระหว่างสัตว์และมนุษย์ จากนั้นคนรับใช้ก็เปิดประตู เสือออกจากถ้ำอีกครั้ง มองอาหารอันโอชะตรงหน้า เสือเตรียมตัวจะตะครุบเหยื่อทันที มันค่อยๆเดินเข้าไปอย่างช้าๆ ใกล้แกะ แล้วก็พุ่งเข้าใส่เร็วเหมือนลูกศร ได้เห็นภาพอันโหดร้ายและเปื้อนเลือด ภาพนี้กลายเป็นฝันร้ายติดตาเขาไปตลอดชีวิตเขาหนีไม่พ้นไปได้สิบปีต่อมาเขาก็เติบโตขึ้นเพราะสถานการณ์ทางเศรษฐกิจไม่แน่นอนพ่อจึงตัดสินใจพาเขาออกจากอินเดียเขาคิดว่าสัตว์ต่างประเทศจะมีมูลค่ามากกว่าดังนั้นเขาจึงวางแผนจะพาครอบครัวไปแคนาดาสัตว์ทั้งหมดจะถูกบรรจุและส่งไปยังอเมริกาเหนือแต่ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอคลื่นสึนามิที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนถาโถมเข้ามาคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าใส่ตัวเรืออย่างต่อเนื่องทำให้เรือเอียงไปมาจู่ๆน้ำจำนวนมหาศาลก็ไหลเข้ามาเมื่อเห็นภาพนี้เขาจึงรู้ว่าสถานการณ์ไม่ปกติเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องโดยสารพยายามปลุกทุกคนให้ตื่นแต่ตอนนั้นเรือก็จมลงไปในน้ำทะเลแล้วเขาเพิ่งเปิดประตูน้ำก็ไหลเข้ามาทันทีเขาสามารถกลับไปที่เรือได้เท่านั้นเมื่อเห็นเช่นนั้นสมาชิกในเรือจึงรีบผลักเขาออกจากห้องโดยสารเพื่อหนีเอาตัวรอดใครจะไปคิดว่าในตอนนี้ม้าตัวหนึ่งที่ตกใจอย่างสุดขีดกระโดดลงมาทำให้เชือกบันไดหนีภัยขาดและตกลงไปในทะเลทันที ในคลื่นทะเลที่รุนแรงสมาชิกในเรือก็ร่วงตกลงไปในทะเลสุดท้ายเหลือเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตในความมืดเขาเห็นเงาร่างหนึ่งเขาทันทีโยนห่วงชีวิตลงไปจนกระทั่งเขาดึงมันขึ้นอย่างแรงเขาจึงพบว่ามันคือเสือเขาต้องการไล่เสือไปแต่ก็สายเกินไปแล้วเขาแค่เกาะอยู่บนหัวห้องโดยสารเพื่อช่วยชีวิตตัวเองแม่ครับ พ่อครับ พี่คะ ขอโทษค่ะ เขาเอาแต่เกาะหัวเรืออยู่แบบนั้นตลอดคืน เห็นได้ชัดว่าไม่สามารถอยู่แบบนี้ต่อไปได้ดังนั้นเขาจึงปีนขึ้นเรืออีกครั้งเขามองไปรอบๆแล้วไม่เห็นเสือคิดว่าเสือคงถูกคลื่นซัดไปแล้วเขากำลังจะนอนพักผ่อน เขาไม่คาดคิดว่าจะมีงูทะเลโผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหันเขาจึงรีบใช้ไม้พายป้องกันตัวแต่งูทะเลตัวนั้นดุร้ายมากเขาจึงโยนไม้พายทิ้งแล้วปีนขึ้นไปบนหัวเรือเพราะเป็นครั้งแรกที่นั่งเรืองูทะเลก็เวียนหัวเพราะการโคลงเคลงของเรือเช่นกันตอนนั้นเขาเห็นบนทะเลมีนกนางนวลตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นกล้วยที่ลอยน้ำเขาไม่สามารถมองเห็นเหตุการณ์นั้นได้จึงใช้เชือกที่แขวนอยู่ดึงลูกม้าขึ้นเรือเขาจึงกินมันทันทีแต่ลูกม้าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการมันหิวจึงวิ่งไปมาบนเรือตกเย็นลูกม้าหิว จึงตรงไปที่ม้าลาย เขาพยายามขัดขวางแต่ก็ไม่มีแรงก็เหมือนกับม้าลายที่ถูกม้ากินต้องรู้ว่าถ้ายังดำเนินต่อไปแบบนี้สิงโตจะลงมือกับเขาดังนั้นเขาจึงใช้เสื้อชูชีพทำเป็นเรือเล็ก ใครจะรู้ว่าสิงโตกลับเลือกที่จะโจมตีลิงอุรังอุตังแต่ลิงอุรังอุตังก็ไม่ได้รับมือยากขนาดนั้นมันจัดการสิงโตด้วยหมัดหนึ่งทันทีในขณะที่ลิงอุรังอุตังเผลอสิงโตที่ชำนาญก็พุ่งเข้าโจมตีอีกครั้งอย่า ในที่สุดชีวิตของปลากระเบนก็กลายเป็นอาหารมื้อที่สองของเสือดาวภัยไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเตรียมที่จะดึงหอกออกมาเผชิญหน้ากับเสือดาวผลลัพธ์คือเสือที่โผล่ออกมาจากด้านหลังเสือจัดการเสือดาวทันทีจากนั้นเสือก็สังเกตเห็นภัยเขารีบผลักแพลงไปในทะเลแล้วก็หยิบไม้พายเตรียมสู้กับเสือ ผลคือถูกเสือตะปบโชคดีที่คลื่นลมแรงทำให้เรือแกว่งไปมาไม่หยุดเสือมึนงงจึงต้องเลิกโจมตี ชายหนุ่มฉวยโอกาสกระโดดลงทะเล เขาว่ายน้ำไปถึงแพได้อย่างรวดเร็วจึงรอดตาย เวลาผ่านไปหนึ่งวัน ไพใบทั้งหิวทั้งกระหายจึงแอบขึ้นเรือ เขา เขากินอาหารคำใหญ่ ขณะที่เขาลอบโยนของลงแพ เสือตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหัน เห็นเสือวิ่งเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ตอนนั้นหนูตัวหนึ่งวิ่งขึ้นมาบนหัวเขา เขาจึงขว้างหนูไปที่ปากเสือ ทันที แล้วก็กลับไปที่แพ ฉะนั้นจึงเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่นั่น สุดท้ายแล้วเขาก็ช่วยเสือขึ้นมา เพื่อไม่ให้เสือหิว และเพื่อปกป้องชีวิตของตัวเองด้วย เขาใช้แจจับปลาตัวใหญ่ได้ เสือจึงได้กินอาหารมื้อใหญ่ นึกว่าจะเป็นเช่นนั้น แล้วเสือก็ยื่นอุ้งเท้ามาหาเขา